ศูนย์บริการอินเทอร์เน็ตชุมชน USO NET โรงเรียนบ้านเปียงหลวง เป็นหนึ่งในภายใต้โครงการจัดให้มีบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในพื้นที่ห่างไกล โดยสำนักงาน กสทช ร่วมกับบริษัททรูอินเทอร์เน็ตคอร์ปอเรชั่นจำกัด เป็นผู้ให้บริการ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการโทรคมนาคม ส่งเสริมการเข้าถึงและการใช้บริการอินเทอร์เน็ต ค้นคว้าหาข้อมูล ติดตามข่าวสารและเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งมีบทบาทในการพัฒนาความรู้ ส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน และบุคคลทั่วไปในชุมชน สามารถเข้ามาเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีขั้นพื้นฐาน เพื่อนำไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพและการติดต่อสื่อสาร เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ครูการฤทัยสุภามูล หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการโรงเรียนบ้านเปียงหลวงค่ะ ก็ตั้งแต่มีศูนย์ USONET นะคะมาติดตั้งในโรงเรียนนะคะ ก็ถือว่ามีประโยชน์นะคะในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ โดยเฉพาะในรายวิชาสมรรถนะการใช้เทคโนโลยีนะคะสำหรับนักเรียนอนุบาล สอง อนุบาล สาม นะคะ แล้วก็วิชาสมรรถนะการใช้เทคโนโลยีสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะก็จะได้ใช้ในส่วนของการสืบค้นค้นคว้าหาความรู้นะคะ รวมถึงในเวลาเรียนแล้วก็นอกเวลาเรียนไม่ว่าจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือหลังเลิกเรียนนะคะ ทั้งนักเรียนโรงเรียนบ้านเปียงหลวงของเราเอง แล้วก็ ประชาชนในพื้นที่นะคะ ก็จะมาใช้บริการทางด้านศูนย์ USONET นะคะ ถือว่ามีประโยชน์กับคนในพื้นที่ของเราเป็นอย่างมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สถิติการเข้าใช้ศูนย์ USO NET โรงเรียนบ้านเปียงหลวง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนผู้เข้าใช้บริการ สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนผู้เข้าใช้บริการ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนผู้เข้าใช้บริการ สามพันหกร้อยยี่สิบสาม คน ภาพรวมกิจกรรม เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียน พจนานุกรมออนไลน์ เรียนรู้การใช้งาน Google Maps เสริมสร้างทักษะทางด้านโคดดิ้ง ฝึกการพิมพ์ดีด เสริมสร้างทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ ฝึกใช้โปรแกรมเพนต์ เรียนรู้เรื่องยาเสพติด ชุมนุมดีเดย์ฝึกการแต่งเพลง ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ศูนย์ยูโซเน็ตโรงเรียนบ้านเปียงหลวง เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งค้นคว้า เพิ่มโอกาสให้นักเรียนในการจัดการเรียนการสอนได้มากยิ่งขึ้น นางสาว Thankorn ยอดขาว ผู้ดูแลหลัก และนางสาวเบญญาภา ปัญญา ผู้ดูแลสำรอง